เนี่ยทุกคน ถ้าใส่แล้วเราจะเป็นเจนนี่คิมปะคู่นี้ได้มาในราคาที่ 1,890 บาททุกคน แต่พอลองใส่แล้วบอกเออมันก็เก๋ดีว่ะเจอกันอีกแล้วค่ะทุกคน Welcome back to onnieyepo Channel นะคะ คลิปนี้นะคะอีฟมาทำเป็นในหมวดหมู่ของ Fashion มั่งเนาะเผื่อว่าใครคิดถึงคลิปกันแบบ Mix and match เสื้อผ้าการแต่งตัวอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้มันเป็นช่วง Mid Year Sale ใช่ไหมแล้วอีฟก็ได้มีการสั่งแบบเสื้อผ้านู่นนั่นนี่มากรุบกริบนะคะ ทุกอย่างเริ่มทยอยส่งมาแล้วอีฟก็เลยรวบรวมมาในคลิปนี้นะคะ มาเปิดให้ดูว่าอีฟได้มีการสั่งอะไรมาบ้าง แล้วแบบ Mix and match อะไรยังไงได้บ้างนะคะเผื่อว่าเพื่อนๆที่เข้ามาดูเนี่ยเป็นไอเดียในการแต่งตัวนะคะ ก็แบบเหมือนเดิมเนาะทุกคนอย่างที่รู้ว่าอีฟเป็นคนที่แบบว่าชอบการแต่งตัวแล้วก็ซื้อเสื้อผ้าเยอะนะคะ แต่สำหรับการเลือกซื้อเสื้อผ้าหรือซื้อของแต่ละชิ้นน่ะอีฟจะดูถึงการใช้งานการ mix and match ด้วยไปในตัวนะไม่ใช่ว่าเหมือนแบบว่าซื้อมาแล้วก็ใส่ได้ครั้งเดียวหรืออะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เราเหมือนแบบเปลืองเงินเปลืองทรัพยากรอะไรต่างๆนะคะ ก็สำหรับของที่อีฟสั่งมาในช่วงนี้นะคะ ใครที่ตาม IG อีฟอาจจะเห็นแล้วว่าอีฟอะช่วงนี้ค่อนข้างจะอินแบบแนวแบบสปอร์ตนิดนึงแบบพวก sport bra หรือแบบกางเกงสเวตเตอร์ทรงแบบกางเกงวอร์มอะไรประมาณเนี้ยของที่สั่งมาส่วนใหญ่มันก็เลยจะเป็นไปในแนวนั้นนะ อย่างช่วงก่อนหน้านี้ในคลิปก่อนที่อินแบบแนวสไตล์เกาหลี เราก็จะมาเปิดกูเสื้อผ้าช่วงนั้นก็จะเป็นแบบดูเกาหลีเกาหลี หรือว่าช่วงไหนที่เป็นช่วงหน้าหนาว เวลาที่มา Tryon ให้ดูมันก็จะเป็นชุดแบบเหมาะกับหน้าหนาว แต่ว่าช่วงนี้อินกับแนวที่แบบมีความสปอร์ตนิดนึงนะคะ ของที่จะมาให้ดูในส่วนใหญ่เนี่ยก็เลยจะไปในทางนั้นสำหรับชิ้นแรกเลยนะคะ ขอเริ่มจากเสื้อผ้าจากเว็บไซต์ Shein นะจะมีอยู่ประมาณ 2-3 ตัวตัวแรกก็คือตัวที่อีฟใส่อยู่นี่เลยนะคะ มันเป็นเสื้อแบบเสื้อยืดธรรมดาเนี่ยแหละ แต่ว่าผ้าเนี่ยจะมีแบบความ see-through ความบางหน่อยแล้วสีมันน่ารักมากทุกคน ช่วงเนี้ยคือเราไม่ค่อยได้ออกไปไหนใช่ไหมแล้วที่ที่อีฟไปส่วนใหญ่อะอีฟจะชอบไปทะเลชอบใส่ชุดว่ายน้ำบิกินี่อะไรเงี้ยและอีฟคิดว่าเสื้อตัวเนี้ยค่อนข้างจะเหมาะกับอีฟเพราะว่าในวันที่อยู่บ้านและอีฟใส่ชุดออกกำลังกายอีฟก็สามารถใส่เสื้อตัวเนี้ยคลุมได้ หรือว่าในวันที่อีฟใส่ชุดบิกินี่ชุดว่ายน้ำไปทะเลอะเสื้อตัวเนี้ยก็สามารถเอาไป mix and match กับชุดว่ายน้ำได้แบบใส่คลุมไปทะเล หรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้ลุคที่แบบดูเซ็กซี่กรุบนิดนึงก็สามารถที่จะใส่แล้วก็มัดเอวอะไรเงี้ยอีฟคิดว่าเสื้อน้องเสื้อตัวนี้คือคุ้มมากๆเลยนะคะส่วนเรื่องราคาหรือว่าลิงก์การสั่งซื้ออะไรต่างๆอีฟจะใส่ไว้ให้ช่องด้านล่างนะทุกคนเผื่อว่าใครไปตามอย่างพวกพิกัดของอื่นๆที่อีฟจะเปิดในคลิปนี้ด้วยนะเพราะว่าอีฟจำราคาไม่ได้จริงๆเดี๋ยวเอาเป็นว่าจะใส่เป็นพิกัดไว้ให้แล้วกันวันที่2นะคะทุกคนก็จะคล้ายๆกับตัวแรกเลยเป็นเสื้อยืด oversize ทรงแบบ see-through บางๆหน่อยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นแบบ oversize กว่า แล้วก็มีความแบบแขนยาวนะคะ ตัวนี้ส่วนตัวก็มองว่าค่อนข้างจะคุ้มอีกแล้ว เพราะว่านอกจากเราจะใส่แบบคลุมชุดออกกำลังกายชุดว่ายน้ำไปทะเลแล้วเราก็สามารถใส่แบบเที่ยวเดินเล่นใส่อยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย จะมีกับแบบว่าพวกกางเกงยีนขาสั้นขายาวอย่างนี้ก็ได้จะใส่ทับในหรือว่าใส่ไม่ทับในก็ได้ค่อนข้างจะ ใส่ได้หลากหลายนะคะสำหรับเสื้อตัวนี้แล้วแบบว่าทั้งสีแล้วก็ลายเขาน่ารักมากเลยทุกคนที่อีฟชอบอีฟชอบตรงที่แบบสีมันไม่ขาวไปเลยอ่ะมันเป็นสีแบบไข่ๆนวลๆมีความแบบเกาหลีนิดๆนะคะต่อไปที่อีฟจะพูดถึงถ้าใครที่ตามใน IG จะเห็นชุดนี้อีฟได้ลงรูปไปแล้วนะคะจะพูดพร้อมๆกันเลยก็คือกางเกงยีนแล้วก็เสื้อยีนอาจจะเป็นเหมือนแบบยีนซีดหน่อยกางเกงยีนก็เป็นยีนซีดแต่ว่าจะสีเข้มกว่านะคะคือ2ตัวนี้สั่งมาจาก Shein เหมือนกันทั้งคู่นะคือปกติอีฟจะชอบใส่กางเกงยีนที่แบบว่าเป็นทรงแบบสั้นแบบสั้นไปเลยสั้นเสมอตูดแต่แล้วอีฟก็คิดว่าเราควรจะมีกางเกงยีนที่ยาวมาหน่อยนะคะอีฟก็เลยลองสั่งตัวนี้มาลองตอนแรกอะไม่คิดว่าแบบทรงจะใส่แล้วเข้าแต่พอลองใส่แล้วบอกมันก็เก๋ดีว่ะแบบจะใส่กับพวก sport bra หรือว่าเสื้อยืดหรือว่าจะใส่กับชุดว่ายน้ำ one piece two piece อะไรอย่างเงี้ยคือได้หมดเลยส่วนอีกตัวหนึ่งอะเป็นเสื้อยีนตัวสั้นๆนะคะอีฟชอบมากเลยเพราะว่ามันสามารถใส่คลุมแบบพวก sport bra หรือว่าอะไรเงี้ยใส่คลุมได้นะคะแล้วก็ผ้าเนี่ยไม่ได้หนาจนเกินไปว่าใส่ในเมืองไทยได้แบบไม่ร้อนไม่แบบหลังเปียกนะคะแล้วยิ่งสองตัวเนี้ยพอมาใส่คู่กันอ่ะก็ได้อีกลุคนึงที่ดูแบบมีความสปอร์ตดูมีอะไรขึ้นมาอีกนะคะหมดแล้วนะคะเสื้อผ้าจาก Shein ที่มาให้ดูก็คือจะมีทั้งหมด4ชิ้นนะคะที่สั่งเข้ามาในช่วงนี้แล้วก็ส่วนต่อไปนะคะขอพูดถึงน้องคนนี้อันนี้นะคะก็คือเป็นรองเท้าแวนโอสคูนั่นเองคืออีว่าชอบใส่รองเท้าผ้าใบแต่ว่ายังไม่มีรองเท้าผ้าใบทรงนี้เหมือนกันนะคะส่วนทรงนี้คือลุงต้นซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดแล้วอีฟก็ค่อนข้างจะชอบมากๆเพราะว่าตอนแรกอะไม่กล้าซื้อรองเท้าผ้าใบทรงนี้เพราะคิดว่ามันจะไม่เข้ากับเราหรือเปล่าแบบด้วยลุคแล้วก็ไม่รู้ว่าทรงนี้มันจะใส่แล้วแบบขาสวยหรือไม่สวยอะไรยังไงเพราะว่าไม่เคยใส่มาก่อนอีฟจะชอบใส่รองเท้าผ้าใบที่แบบทรงใหญ่ๆสูงๆหน่อยแบบส่งให้เราดูขายาวขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยแต่พอใส่คู่นี้เราก็แบบหยุดใส่ไม่ได้เลยเพราะว่าก็สวยทุกคนแล้วก็ นุ่มดีเดินดีโอเคนะคะส่วนตัวคือแบบว่าชอบมากๆเลยถ้าใครที่ตาม IG ก็จะเห็นว่าช่วงนี้อีฟลงรูปที่ใส่กับรองเท้าคู่นี้บ่อยเอาไว้เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะคะสำหรับรองเท้าคู่นี้อย่างหนึ่งนะคะก็คือเป็นรองเท้าอีกเหมือนกันทุกคนก็คือคู่นี้นั่นเองคู่นี้นะคะก็คือ New Balance 530 เป็นรุ่นดังรุ่นยอดฮิตนะคะไม่ว่าจะในไทยในเกาหลีในต่างประเทศอะไรเงี้ยคืออันนี้เป็นรองเท้ามือสองนะคะอีฟแบบไม่ได้ซื้อรองเท้ามือสองมาสักพักแล้วเพราะว่าไม่รู้ว่าแบบมันจะโอเคไหมอะไรยังไงแต่ว่าช่วงก่อนหน้านี้คือน้องคาร่าเขาบอกว่าเนี่ยไปเจอร้านหนึ่งมาแล้วราคามันดีแล้วมันมีพร้อมส่งใช่ไหมเพราะว่ารุ่นนี้ถ้าจะหามือหนึ่งอ่ะส่วนใหญ่จะต้องเป็นพรีแล้วราคาก็อยู่ที่ประมาณแบบ 3,000 4,000 นะคะแต่ว่าคู่นี้ได้มาในราคาที่ 1,890 บาททุกคนแล้วสภาพแบบของอีฟได้มาแบบว่า100%อะไม่มีแบบไม่มีแผลไม่มีอะไรเลยซึ่งแบบเป็นความโชคดีมากทางร้านยังบอกเลยว่าแบบน้องโชคดีมากเลยนะที่แบบว่าไซส์ใส่ได้แล้วก็ได้แบบคู่ที่แบบเหมือนใหม่ไปในราคาเท่านี้นะคะสำหรับใครที่จะซื้อรองเท้า New Balance อีแนะนำว่าให้เผื่อไซส์ขึ้นมานิดนึงนะเพราะว่ามันค่อนข้างจะเล็กนะคะคู่นี้ซื้อมายังไม่เคยลองใส่เลยนะทุกคน เดี๋ยวลองใส่ให้ดูในคลิปนี้เนี่ยแหละ จากที่ลองไปก็คือค่อนข้างจะนิ่มแล้วก็เดินโอเคอีฟเคยมีแบบเมื่อสมัยนานมาแล้วที่มี New Balance นะคะอีฟชอบเลยเพราะว่ารองเท้าเขาใส่เดินโอเค แล้วก็ไม่ปวดเท้านะสำหรับแวนคู่นี้ไซส์ค่อนข้างจะพอดีนะคะ ไม่ต้องเผื่อไซส์ถ้าเกิดว่าใครที่แบบจะซื้อแบบสั่งออนไลน์ไม่ได้แบบมีโอกาสได้ไปลองเองนะคะชิ้นต่อไปนะคะ เป็นชิ้นที่แบบทำให้เราอยากจะมาทำคลิปนี้นั่นก็คือ บราของ Calvin Klein นั่นเองเป็นอะไรที่เราวอลแวร์มากทุกคน เพราะว่าคืออยู่ๆอ่ะก็ไปเห็นคนใส่แล้วก็อยากได้แบบสีส้มไซส์ S ซึ่งหายากมากแต่ว่ามันมีช่วงก่อนหน้านี้ที่ Calvin Klein ในเว็บต่างประเทศอ่ะเขาลดราคาแบบลด 40% เลยหาร้านที่แบบว่าเขาสามารถหาไซส์ให้ได้อ่ะยากมาก ซึ่งอีฟใส่ไซส์ S ใช่ไหมส่วนใหญ่อะสีส้มอาจจะมีเป็นแบบไซส์ M ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าร้านนึงอ่ะ อีฟไม่รู้เหมือนกันว่าเขาสั่ง pre มาจากประเทศอะไรนะแต่ว่าเขาบอกว่าเขามีไซส์ S อีฟก็เลยสั่งเลยนะคะเดี๋ยวอีฟแปะทวิตเตอร์ของเขาไว้ให้ข้างล่างเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็เป็นรุ่นแบบรุ่นที่เจนนี่ใส่ด้วยเหมือนกันนะคะ สีที่อีฟสั่งมาเนี่ยสีส้มจริงๆแล้วมีสั่งสีเทาของอีกร้านหนึ่งไปเหมือนกันแต่ว่าร้านนี้มาไวกว่าแค่2 อาทิตย์มาแล้วอะซึ่งไวมากจะเปิดให้ดูข้างในนะห่อกระดาษมาอย่างนี้ ซึ่งแบบไอดอลเกาหลีอะไรเงี้ยอีเห็นรูปแบบซอนมีก็ใส่เหมือนกันมันทำให้ยิ่งแบบยิ่งอยากได้อะแล้วเห็นที่เจนนี่ใส่สีเทาก็สวยมากแบบรอสีเทาสีเทาไม่มาสักทีแต่อีเป็นคนที่ชอบสีอะไรที่มันฉูดฉาดอยู่แล้วอะเนี่ยทุกคนถ้าใส่แล้วเราจะเป็นเจนนี่คิมปะแต่แบบคือมันสวยมากแล้วผ้านิ่มมากนะคะ ตัวนี้คือเป็นบราที่เขาไม่มีฟองน้ำนะทุกคน แต่ว่าอีฟลองใส่แล้วน้องหัวนมก็แบบไม่ได้โผล่ออกมาอะไรขนาดนั้น แต่ถ้าใครไม่มั่นใจก็ปิดจุกก่อนได้นะคะ แล้วแบบ น้องดูดีมาก คือชอบมากๆเลย ถ้ามีโอกาสก็อยากจะสอยสีอื่นมาเก็บไว้เพิ่มไว้นะสำหรับ Calvin Klein ในคอลเลกชันนี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เราจะมาให้ดูนะคะ ก็คือเป็นบราเหมือนกัน Calvin Klein เหมือนเดิม แต่ว่ามาในสีดำนะคะ รุ่นนี้มันเด้งขึ้นมาว่าเขามีรุ่นนี้ที่เป็นพร้อมส่งอยู่ แล้วอีเห็นในรูปอ่ะมันสวยดี แบบนางแบบที่ใส่อ่ะตรงนี้มันสวยดีแล้วมันดูแบบ mix ได้แบบว่าไม่ใช่จะเป็นแบบแนวสปอร์ตจ๋าไปเลยอย่างเดียว แต่ว่าสามารถ mix กับพวกกางเกงที่เป็นกางเกงผ้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ดูเก๋ดีอีฟก็เลยกดสั่งมานะคะ เพราะว่าเขามีพร้อมส่งอยู่พอดี ข้างหลังก็จะเป็นไขว้ๆอย่างนี้ ตัวนี้นะคะไม่มีฟองน้ำอีกเหมือนกัน แต่สามารถเก็บจุกของเราได้โอเคเลย ไม่ต้องปิดจุกก็ได้ เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นสีดำอ่ะมันก็จะง่ายกว่าในสีที่เป็นอ่อนๆนะคะ ทุกคนท้ายนะคะที่มาส่งในช่วงนี้ก็คือรองเท้าอีกแล้วค่ะ สั่งรองเท้ามาอีกแล้ว ก็คือหลังจากที่ได้โอซาคูคู่นั้นมาแล้วรู้สึกว่าเราก็สามารถใส่แวนได้เข้านี่หว่าแล้วก็เห็นโฆษณาใน IG เด้งขึ้นมาพอดีนะคะ เป็นรองเท้าของแวนเขาลดราคาเหลือคู่ละ555 บาทอ่ะอีฟก็เลยคิดว่าสั่งมาแบบไม่คิดอะไรเป็นรองเท้าที่แบบเราไม่ต้องดูแลรักษามากก็ได้อะไรเงี้ยคู่นั้นนะเป็นสีดำส่วนคู่นี้มันจะเป็นสีขาวครีมนะคะ แล้วก็ขอบแดงในรุ่นเนี้ยที่อีฟเห็นรูปอ่ะจะมีสีตัดขอบเป็นสีแดงสีกรมแล้วก็สีเขียวนะคะสำหรับคู่นี้คือด้วยความที่ราคามันถูกมากๆทุกคน555แล้วอีฟอ่ะ เท่าที่ลองใส่อีฟว่าน้องค่อนข้างจะมีความแปลกๆทำให้เราแอบไม่แน่ใจว่าน้องใช่ของแท้หรือเปล่า เพราะว่ามันไม่นุ่มไม่นิ่มไม่อะไรเลยทุกคนแล้วรู้สึกว่าถ้าใส่ไปจะต้องเดินแล้วก็กัดแน่ๆ เพราะฉะนั้นอีฟก็เลยจะขออนุญาตไม่แปะพิกัดของร้านนี้ไว้ให้นะคะ เพราะว่าเราไม่รู้จริงๆว่ามันของแท้หรือว่าของไม่แท้ แต่ว่าในเมื่อเราซื้อมาแล้วนะคะ ก็อาจจะใส่น้องถ้าน้องไม่กัดก็คือใส่ไปสวยๆแต่ถ้าน้องกัดน้องก็อาจจะใส่ไม่ได้บ่อยนะคะ แต่ว่าด้วยโทนสีด้วยสไตล์อ่ะอีฟรู้สึกชอบนะเพราะรู้สึกว่ามันสามารถจะมีกับเสื้อผ้าได้ไม่ยากนะคะสำหรับน้องคู่นี้ครบแล้วนะคะสำหรับเสื้อผ้าที่สั่งมาในช่วงนี้ คือแอบเสียดายที่น้อง Calvin Klein สีเทาอีกตัวหนึ่งยังมาไม่ถึงนะเพราะว่าถ้ามาก็อาจจะมีโอกาสได้มาลองให้ทุกคนดู เพราะว่าตัวนั้นก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่หายากสีเทาไซส์ S นะคะสำหรับคลิปนี้เราอาจจะมาแบบสั้นๆ ไวๆหน่อยนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันเป็นคลิปแบบยาวๆไปแล้ว2คลิป3คลิปติดกันนะคะลองเอาไอเดียที่ได้จากการ mix เสื้อผ้าในคลิปนี้ไป mix กับเสื้อผ้าที่มีอยู่ในตู้ของตัวเองก็ได้ หรือว่าใครจะตามพิกัดตัวไหนนะคะ ก็สามารถตามได้เลย ใครที่ดูคลิปนี้มาจนถึงตรงนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันได้เลยนะคะ คลิปนี้นะคะอีฟก็ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย